สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องเกษตรลองทำครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งสวน เป็นสวนแบบปลูกผสมผสานกันนะครับ เป็นการ ดันดินขึ้นมาเฮ็ดเป็นคูแท่ใหญ่ๆประมาณความกว้างก็ประมาณ สามเมตร น่าจะได้ครับสามเมตรสี่เมตร ในนี้ก็ปลูกหลายอย่างนะครับ สวนนี้ก็เป็นสวนของ พ่อของผมเองนะครับเพิ่นได้มาเฮ็ดไว้ เพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นได้เฮ็ด ก็มีพวก มะขามเทศนะครับต้นนี้ก็สูงแล้วประมาณ สองเมตรห้าสิบแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าแล้วครับ ปีกว่าแล้วเนาะใหญ่แล้ว แล้วก็สิมี มักสีดากิมจู กิมจูนี่ก็ปลูกเพิ่งเพิ่งเอาลงได้ประมาณสองสามเดือนนี่แหละครับ แล้วก็มี กล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมกล้วยหอมทองนะครับเนี่ยครับ ต้นใหญ่ เงาก็ใหญ่ดี พอเพิ่นใส่ขี้หมู ฝุ่นขี้หมูครับเอาฝุ่นขี้หมูมาใส่ แล้วก็ทางข้างก็มีปลูกหญ้านะครับเป็นอันนี้เป็นหญ้าเนเปียปลูกไว้ท่าให้งัวนะครับ หญ้าเนเปียก็หลายเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหญ้าเนเปีย งามเลยครับหญ้าเนเปียนี่ นั่นนะครับยาวไปจนว่าฮอดสาพุ่นครับ หลาย ไอ้นี่พ่อเพิ่นเฮ็ด ไว้เพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียวของเพิ่นล่ะครับเพิ่นก็ เป็นคนที่ว่า มักในเกษตรนำแต่ว่าเพิ่นหั้น สุขภาพเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดมือเพิ่นใช้ได้ข้างเดียว เพิ่น ก็เลยเฮ็ดเฮ็ด เอาตามที่เฮ็ดได้อะครับแต่ก็ออกมาดีออกมางามอยู่ สำหรับ อันนี้ก็ บักพร้าวต้นนี้ก็น่าจะประมาณสองปีแล้วครับใหญ่แล้วประมาณสองเมตรแล้ว เงาก็ใหญ่ ครับก็มีหลายๆต้นหลายๆนี่รวมกันนะครับเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นหมกม่วงน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ อันนี้ก็บักเขียบบักเขียบก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ประมาณเมตรห้าสิบแล้ว สูงอยู่ บักเขียบอยู่ในนี่ก็ ประมาณห้าสิบต้นได้ครับบักเขียบสำหรับบักเขียบเป็นบักเขียบหนัง แต่สำหรับ ไอ้บักขามเทศนี่ก็ประมาณห้าสิบต้นได้อยู่ครับบักขามเทศ หลาย เพิ่น ปลูกขาย ปลูกเป็นอาชีพ อาชีพเสริมนำครับ ครับ หญ้าก็กำลังงาม มื้อนี้ที่ผมมานี่ได้มาถ่ายนี่ก็ ผมว่าสิมาเกี่ยวเอาหญ้าไปให้งัวนี่นะครับ ก็เลยได้มาถ่ายเบิ่ง ไปถ่ายไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ก็สำหรับ บักสีดาอยู่นี่ก็ เพิ่งเอามาลงยังบ่ทันใหญ่แต่ว่าสิมีอยู่ในบ้านครับ ประมาณสามสิบกว่าต้นที่มัน ใหญ่แล้ว ประมาณปลูกเป็นปีสองปีแล้วครับ ได้เก็บกินหน่วยได้ขายได้หยังแล้วนะครับ ทางนั้น นี่ความยาวของสวนนี่ก็จะประมาณ ร้อยเมตร ร้อยห้าสิบเมตรเลยครับยาว เป็นไฮยาวลงไปจนมาฮอดสา ต่อจากสาลงไปอีกก็สิมีลงไปอีกครับ ต่อจากสาก็จะมีเป็นพวก ไม้ยืนต้นมันปลูกไว้เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งอีกกัน เขาก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เขาใกล้จะพอเกี่ยวแล้ว อีกจักสองสามมื้อก็พอเกี่ยวแล้วเนาะ ฝั่งทางนี้หญ้าหลายครับหญ้า กำลังหนาอยู่ ผมบ่ทันได้เกี่ยวออก มะพร้าวตัวนี้ก็บ่ทันใหญ่ปานใดผมก็ลงเป็นมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยนะครับ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเนาะแต่ก็สมบูรณ์ดีเด้ผมว่ากกใหญ่สมบูรณ์ดี กล้วยเราก็หลาย ผมเอาหน่อกล้วยเราไปปลูก บ่เกิดว่ะพี่น้อง ดินผมมันเป็นดินเหนียว ของเรามันเป็นดิน ดินที่เกตขึ้นมาจากไหนามันเลยงาม ครับ กล้วยหอมแล้วก็หลาย มีกล้วยเขียว อันนี้น่าจะเป็นกล้วยเขียวนะครับนะ นี่น่าจะเป็นกล้วยเขียว มีกล้วยเขียว มี มะเขียบนี่หลายครับ นี่นี่ หลายแห้ง ปลูกกล้วยเป็น อาชีพเป็น นี่ตอน ไปตะขายถ้าจะได้ขายครับถ้าจะมีเจ้าบ้านเพิ่นซื้อแต่บักซีดานี่อยู่แถวนี้นี่ขายดีครับ ขอเป็นหน่วยขึ้นมา มีคนอยากได้มีคนจองเหรอครับบักซีดานี่ขายดีดีซีดากิมจูนี่ อยู่ในบ้านก็จะมีซีดากิมจูกับไรเมล็ดนะครับ นี่ครับหญ้าทางนี้ยาว ผมว่าสิมาตัดเอาหญ้าอยู่ทางนี้ล่ะยาว เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งสาครับสา โอ้มีนกพร้อม ระบบน้ำสำหรับระบบน้ำแล้วก็ใส่เป็นสาย สาย พี อี นะครับ เป็นสาย พี อี เป็นระบบน้ำเป็นว่างไปแล้วก็ เห็ดเจาะเป็น ตอนนี้เห็ดเป็น น้ำหยดนะครับเป็นแบบน้ำหยดนี่แหละแต่ว่าหันปล่อยมันออกเลยเพราะว่า มันยังบ่ทันมีแท่งน้ำเนาะ นี่กบกว่าใหญ่ครับ มันมีแท่งน้ำเราก็เลย ใส่เป็น อ่าปั๊มน้ำก่อน นี่ครับสาสาใหญ่เรา เห็นเราว่า สิขุดขึ้นอีกอยู่เพราะว่ามันตื่นแล้วครับนี่ขุดขึ้นอีกแต่กี้ก็ แต่กี้ก็เลี้ยงปลานิ่นนะครับบัดนี้ก็วาง ต้นปีว่าหันก็ได้จับขายเพิ่นเหมาสา เพิ่นเหมาสาก็เลยได้ขายไป ยังบ่ทันได้ลงใหม่ครับ นี่ก็เป็นไฟ หล่อแมง อันนี้ไฟฟ้าก็เดินเข้ามาฮอดแล้วครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนเนาะ อันนี้เป็นปั๊มน้ำแล้วใส่ปั๊มชัก ต่อเป็นน้ำสายนี่ครับ ต่อเป็นน้ำสายแล้วก็ใส่ต่อเป็นสาย พี อี ต่อลงไปหาสวนที่เขายางผ่านมาอีกว่าหันอีก เนาะ อันนี้ก็เป็นไผ่ เพื่อนอื่นไผ่ดามขวนครับ เพื่อนอื่นไผ่ดามขวนเนาะทางนี้ หลายกออยู่เด้พี่น้องเลย หลายกออยู่ สามารถใส่เห็ดเถียงหน้าเห็ดหยังก็ได้เด้ผมว่า ฟังทางนี้ก็ที่มีต้นย่าง ต้นมะเขียบเป็นป่ากล้วยนี่แหละครับ ฟังทาง ก็ พื้นดินก็มี ปลูกมันปลูกหยังนำเนาะครับ สำหรับต้นย่าง ต้นย่างมื้อนี้อันนี้ก็ปีปีหนึ่งแล้วครับนี่ครับ เห็นว่าวังปีวัง ช่วงก่อนหน้าฝนน่ะเห็นว่า หยอดเสียเห็ดแล้วเด้ครับพี่น้องเสียเห็ด เสียเห็ดละโงกครับเนี่ยหยอดไว้แล้ว จังต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะ ใกล้สิพอเม็ดแล้วเราก็หยอดเสียเห็ดไว้แล้ว ก็ ถ้าติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ฝนหน้ามันสิมีเห็ดเกิดบ่ ต้องติดตามอีกเทื่อนึงเดี๋ยวผมก็สิอัพ ลงให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ติดตามเรื่องเห็ดอีกเทื่อนึง นี่ก็ต้นใหญ่เลยครับต้นยางเรา นี่ก็เป็นป่ากล้วยเนาะ อันนี้ก็ อาจจะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ฝั่งทางนี้สิเน้นเป็น ไม้ใหญ่ ไม้ยืนต้น แล้วก็ป่ากล้วยนะครับ พอฝั่งทางนี้ ปลูกก้อนเราเฮ็ดก้อน เขาให้นี่ก็บ่ค่อยงามมาได้แล้วครับพี่น้อง ว่ามันบ่มีน้ำบ้านผมปีนี้บ่มีน้ำมันเป็นจังไดบ่ บ่มีน้ำมาเลยทางเพิ่นท่วมทางเจ้าของบ่มีน้ำฝนตกพายุเข้าก็บ่มีน้ำ นี่ครับทางนี้ที่เป็นป่ากล้วย ต้นยางโอ้มีแต่ต้นงามๆพี่น้องเอ้ยต้นยาง ยอดเสียเฮ็ดแล้วเด้นี่ ฝั่งทางนี้เดินท่อเป็นท่อแหล่มาครับท่อ พี วี ซี แหล่มา จนมาสุดเลย สุดปุ่นละ สุดกกม่วงพุ่นละครับ เดินไป ทางนี้ก็กกใหญ่แล้วครับนี่ กกยางใหญ่แล้วโอ้ พี่น้องกล้วยสุกกว่าตัวนี้ บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยกล้วยสุกคาเคียครับ เดี๋ยวสิตัดไปให้เลาอยู่ ลักสุกแต่หึงนี่ดีนะกระรอกกระแตบ่มาลักกินเนาะ กล้วยหลายครับกล้วยส้ม กล้วยส้มนี่แซ่บเด้พี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มก็แซ่บกินก็แซ่บ ฝั่งทางนี้ก็สุดแค่นี้แหละครับมัน นี่ก็เป็นนาเพิ่นแล้วต่อไปจากนี้ ฝั่งทางนี้กุแท่ที่เราเฮ็ดก็ประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้เยอะครับ ไอ้นี่ ละเนาะที่เพิ่นเอิ้นว่า คันแท่ทองคำแม่นบ่ครับ มีพืชหลายๆอย่างปลูกหลายๆอย่าง สามารถกินได้สามารถขายได้เนาะ เป็นรายได้ให้เฮาบ่แม่นรายได้หลักก็เป็นรายได้เสริมให้เฮานะครับ ข่าก็มีนี่พี่น้องนี่ข่า สำหรับข่า เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีหยังอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ครับขอบคุณครับ